หลายคนที่กรดยูริกในเลือดสูง เราอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าต้องลดอาหารที่มีพิวรีนสูง ซึ่งมักจะเจอในกลุ่มเครื่องในสัตว์ สัตว์เนื้อแดง กุ้ง หอย แต่มีอาหารอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่หลายคนมักมองข้าม นั่นก็คือผักและผลไม้บางชนิดที่โรคไตและโรคเกาต์นะคะ ควรหลีกเลี่ยงหรือจำกัดการทานสำหรับกลุ่มผักที่มีพิวรีนสูงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกยอดผัก เช่น ยอดฟักทอง ยอดฟักแม้ว ยอดตำลึง ยอดกระถิน นอกจากนี้เห็ดทุกชนิดและถั่วทุกชนิดนะคะ ก็มีพิวรีนสูงเช่นกันค่ะ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือน้ำตาลฟรุกโตสก็จะเจอได้ในผลไม้รสหวานจัด แม้จะเป็นน้ำตาลตามธรรมชาติ แต่ถ้ากินเยอะจนเกินไป ก็ทำให้กรดยูริกสูงขึ้นได้ ซึ่งผลไม้ต่อไปนี้นะคะ ควรหลีกเลี่ยงหรือจำกัดการทาน เช่น ทุเรียน ลำไย มะม่วงสุก ขนุน และผลไม้อบแห้งค่ะอย่างลูกเกด อินทผลัม โดยทั่วไปเราจะถือว่ากรดยูริกในเลือดสูง ก็คือในผู้ชายกรดยูริกมากกว่า 7 มิลลิกรัม per เดซิลิตร และในผู้หญิงกรดยูริกมากกว่า 6 มิลลิกรัม per เดซิลิตรนั่นเอง และสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวช่วยในการดูแลการทำงานของไต แนะนำ umi เป็นอาหารเสริมในรูปแบบเจลนำเข้าจากอเมริกาผ่านอย.ในไทย หากใครสนใจ umi ต้องการรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ